ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการ react เพลง JAK นะคะโหแค่เสียงดนตรีขึ้นมา ไม่อยาก stop เลย ไปแล้วนะ เฮ้ยพี่ไทย คนนี้ใคร เฮ้ย เฮ้ยเพลงเฟี้ยว เฮ้ย โอ้ยแป๊บนึง
อรุณที่พุ่งผ่านใน
โอ้ยแป๊บนึงเลย ขอปิดอันนี้ก่อน ไม่ปิดต่อไปเลย
ที่ใจยังฟุ้งซุ่มหลบในควันก็แค่แสงเรืองรองทอไปยังทางออกจะไม่มีทางหมอบให้อุปสรรคใดกันกั้นขวางต่อให้ผจญซากหนามจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าทางมันจะไกลและจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเหยียบย่ำฝันก็แค่ลองปลดปล่อยทุกความคิดที่มันทุกข์พันต่อให้ความผิดหวังเข้ามาทุบหน้าว่าไปสุขสกาวในหมู่ดาวนับพันเอาชีวิตลงพนันเพราะยังเชื่อว่าสักวันมันจะคุ้มค่าไม่เป็นไรถ้าไม่ท้อและไม่แท้บ้างความจะปวดในสักวันคงจะแคล้วคลาดบอกลาทุกน้ำตาที่มันโรยรินและเก็บเกี่ยวทุกความสุขออกไปโบยบิน
เฮ้ย คนนี้ใครอ่ะ
JAK we are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิงมีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
ไม่ได้มี your boy แต่กู your JK right here แก๊งกูก็เป็นแบบเนี้ยอยู่ในคนแทบเฟี้ยวเธอของพวกมึงแอบเลี้ยวตอนกูกำลังเด็กเกี้ยวสายตาแหลมเปียวหมากไม่ไปเดินอย่าเคี้ยวอย่าทำกูเยอะต้องมึงเยี่ยมีอะไรที่มึงอยากจะเจียกูบอกได้ประเดียวอ๋อและกูบอกได้ประเดียว
โอ้โห MV เท่ว่ะ โอ้ย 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 รู้สึกไม่ดีอ่ะเมื่อกี้จะร้องไห้อ่ะ จะร้องไห้อ่ะ จะร้องไห้
อุปสรรคหนักหนาก็มาเกยทบมันยิงเราล้อมให้กูตายจะได้เคยพบ
โอ้ ย
แม้ว่าโชว์จะร้ายแต่พวกเราแค่หนึ่งหอแต่ก็รักว่าจงแม้ดวงดาวก็มันโยกย้ายแต่ก็มันคงไม่โดนอะไรมาก่อน
จะร้องไห้อ่ะ
เราไม่เคยจะหวั่นไหวไม่มารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK JAK We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิงมีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
โอ้โห
และถ้ามัน จะแสนยาวไกลและไม่ว่าอะไรอีกมากมายที่ต้องเจอ แต่แน่นอนว่าพร้อมจะไปมันจะสักเท่าไรจะยังไงก็พร้อมเดิน yeah we ready to move for love in the crew และพร้อมที่จะ move on ไป chase dream ในทุกวินาที and finally มันคงไม่ต้อง prove 'cause we make it.
ชีวิตไม่ได้เป็นในแบบที่เราคิด แต่ชีวิตเป็นแบบที่เราทำก้าวเดินวันใหม่จดหมายต้องพิชิต อย่าไปคิดแค่ไขเรื่องวันวานเรียนรู้ไปต่ออยู่บนคลื่นไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงเอยถ้าเกิดหกล้มเราอาจจะได้แผลแต่ถ้าเรายอมแพ้ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีบทกวีใดที่จะเปลี่ยนความหมายถ้าประสบการณ์สั่งสมมันมาเป็นเวลานานสรรสร้างมันมาเป็นปรากฏการณ์และมันงดงามคนเดิมอาจจะเป็นเด็กบ้าแต่จะเป็นเหล็กกล้าในเวลาผ่านไฟ เรื่องร้ายๆที่มันได้เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไปมา fuck
จะร้องไห้คือร้องไห้เลยน้ำตาไหลเลยเฮีย อะไรเนี่ย ช็อตเมื่อกี้อ่ะ คือแบบตอนแรกเราถามว่าคนนั้นคือใครใช่ปะ เออแล้วพอแบบมารู้ตรงเนี้ยเชี่ยไม่งร้องไห้เลย
แบบเนี้ยอยู่ในคนแถบเฟี้ยวเธอของพวกมึงแอบเลี้ยว ตอนกูกำลังแดกเกี้ยวสายตาแหลมเปียวหมากไม่ไปเดินอย่าเคี้ยว อย่าทำกูเยอะต้องมึงเยียมีอะไรที่มึงอยากจะเจียแล้วกูบอกได้ประเดียวอ๋อแล้วกูบอกได้ประเดียว ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่มันต่างกันคือไม่เลอะและไม่เคยล้มอุปสรรคหนักหนาก็มาเคยทบมันยิงหล่อล้อมให้กูตายแต่ได้เคยพบ
โห โห ร้องไห้เลย อืม ทำเพลงดีเกิน
แม้ว่าโชคจะร้ายแต่พวกเรากันพอแต่ก็ร้ายกว่าโชคแม้ดวงดาวกำลังโยกย้ายแต่ก็มันคงไม่โดนอะไรมาก่อน
อีกปีอีกเดือนอีกวันที่ผ่านเส้นทางมาแสนไกล JAK for my life แม้ว่าอุปสรรคจะหนักหนาพวกเราไม่เคยจะหวั่นไหวไม่มารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK JAK
โอ้โห
We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉามันเป็น
โอ้โหถ้าไม่เห็นหน้าคนนั้นไม่ได้เลย ไม่ดูแล้ว ไม่งร้องไห้เลย ร้องไห้เลยเฮ้ยทำไมต้องนั่งร้องไห้วะ โอ้ย โหคือเตรียมแบบว่าอันนี้มาแบบอันนี้มากไม่ได้คิดว่าจะมานั่งร้องไห้โหสภาพ คนทำเอ็มวีก็ทำดีเกิน อืม โอ้โห โห ไอ้เหี้ย
คนบอกแล้วลมพังก็เลยหาย เสียดายเด้อความรัก อยากสู่เต่าขึ้นใด หายไปเลื่อนไปจอย ไปวอยวอยบ่ได้กิน เปรียบคือความรักสิ้น บอกขึ้น
แป๊บนะ
นั่งสูบแล้วสูบเหล้าอย่ามวนเก่าเกิดกำมือ ตั้งมาคือความรักเปรียบสยามวน
หาเพจพี่แจ็คกี้อยู่ คุณแจ็คกี้ ไหนอะเพจชื่ออะไร เจอละ
ส้มตำแต่เธอมาบอกว่าพวกผมแซ่บอีหลี Bitch I'm get up boy can't for no slum คำพวกกูแซ่บอีหลีเพิ่งเกิดเมื่อวานนะทำเป็นซาบะคำบะคานี่ถึงกูไม่เคยเชื่อเรื่องคามาแต่ทำมึงคาที่แทรปกันอยู่ในซอยพวก
โอ้โห
ถึงไม่มีลูกสาวแต่เธอน่ะอยากจะเรียกกูปาปี้กูมีทั้งชื่อกูมีทั้งเสียงกูมีทั้งมันนี่
โอ้โห
เตียง feel like a Barbie yeah กูมี pretty bitch เราอยู่ที่เตียงกูมีปูนก็หนีตั้ง 5G ที่มันยำเราอยู่บนเขียงกูไม่ยาที่แปลกประหลาดพอได้เข้าไปแล้วตัวมันเอียงกูมีเงินที่วางบนตักขอโทษนะครับกูไม่อยากเถียงกูมีเงินที่พร้อมจะ spend และกูมีเงินที่พร้อมจะจ่ายมึงยังหาได้กันไม่
โอ้โห
ขึ้นมาไกลชอที่อยากจะได้เงินกูเธอเลยเอาตูดเธอเข้ามาใส่แล้วของรถใหม่มันเพิ่งจะเข้าพวกกูเลยจัดกันตั้งแต่บ่าย
โอ้โห
ถามหน่อยว่าซุ่มซูเฮ็ดกันได้สำนีตีเพื่อนกูมีเฟอร์รารี่ที่มันไม่อยากจะขี่ก็แต่เธอไม่นี่ผู้สาวที่นี่ซัมโฟเพราะว่าเธออยากจะซีพอเสร็จจากคลับเธอยังไม่กลับเธออยากจะหลับกับพี่บอกเธอว่าถึงผมไม่ใช่ส้มตำแต่ผมก็แซ่บอีหลี
ผมไม่ใช่ส้มตำแต่เธอมาบอกว่าพวกผมแซ่บอีหลี Bitch I'm get up boy can't for no slum คำพวกกูแซ่บอีหลีเพิ่งเกิดเมื่อวานนะทำเป็นซาบะคำบะคานี่ถึงกูไม่เคยเชื่อเรื่องคามาแต่
คือหล่อใช่
อยู่ในซอยพวกกูนะไม่เคยออกไปปาร์ตี้ถึงไม่มี
หือ
เธอเรียกกูปาปี้กูมีทั้ง
แค่เลือกที่แขนอะ
มีทั้งมันนี่มีพีที่บิดเราอยู่ที่เตียง feel like a Barbie Yeah
ขายเสื้ออีกเมื่อไหร่หรอ ขอบคุณครับถึงรอบก่อนส่งมายังไม่ได้ใช้ก็ตาม <laughs> โอ้โห โอ้โห คนเราอะ ต้องมีเมาส์เกียน มีสามจอ หือ <laughs> ชอบเขาอะก็ให้แบบว่า ก็ลองเสลอดูก่อน ก็ลองเสลอไปก่อน ก็จะได้รู้ว่ายิ่งเสลอกว่าเดิม